คุณสามารถเอา 20%ของเวลาของคุณอะ20%ในเนี้ยเอาเวลานี้ไม่ต้องทำงาน อันนี้ครับพูดถึงเรื่อง culture ของ Google จริงๆอ่ะเขาเป็นบริษัทที่นำหลาย ๆ อย่างที่เกี่ยวกับ flexible culture OKR มาใช้ในวงการอยู่แล้ว
อืม
หลาย ๆ startup อะหลาย ๆ บริษัทก็เลยเอา Google เป็นตัวชี้ตั้งเนาะคุณรู้ไหมครับว่า Google อ่ะมี policy อันหนึ่งบอกว่าคุณสามารถเอา 20%ของเวลาของคุณอะสมมติว่าคุณทำงาน40 ชั่วโมงต่ออาทิตย์ใช่ไหมต่อสัปดาห์ใช่ไหม20%ในเนี้ยเอาเวลานี้ไม่ต้องทำงานมาทำโปรเจกต์ที่ตัวเองรู้สึกว่ามันถูกต้องเกี่ยวกับ Google และรู้สึกเป็นโปรเจกต์ที่ตัวเองอยากทำทุกคนอ่ะมีอำนาจนี้นะ รู้ป่าวว่า2โปรเจกต์ที่เกิดขึ้นเพราะว่า 20%เนี่ยมีโปรเจกต์อะไรบ้างหนึ่งคือ Gmail
ฮะไอ Gmail ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเนี้ยนะ
2คือ Google Map
Google Map
ใช่
คือสองอันเนี้ยคือสิ่งที่เปลี่ยนชีวิต Gmail มันคือมันเป็นเมลที่คนใช้ทั่วไปแล้วแต่ Google Map นี่คือแบบคือปกติอะผมหลงทางตลอด
ใช่ ใช่
Google Map เปลี่ยนชีวิตผม
Gmail อ่ะสิ่งที่เปลี่ยนแปลงมันเพราะ ecosystem ของ Gmail ด้วย ไม่ว่าจะเป็น Google Slide Google Doc Google Drive แล้วแบบ
เออใช่ ถูก
Google Map ทุกวันนี้คือแบบ the most used map
ไม่มีก็คือตายอ่ะ
ไม่มีคือตายอ่ะ และทั้งสองโปรเจกต์นี้มันเกิดขึ้นเพราะ 20%นี้ล้วนๆเลย so จริงๆ อยากจะเป็นบทเรียนครับให้หลายๆองค์กรอ่ะให้พยายามมีพื้นที่ช่องว่างให้คนอื่นอ่ะให้ทีมงานของตัวเองอ่ะได้ทำสิ่งที่เขาคิดว่าถูกต้อง ไม่ใช่ผู้บริหารคิดว่าถูกต้อง
เออ
สิ่งมหัศจรรย์ของมนุษย์คือว่าถ้าอยู่ให้มนุษย์อิสระในการทำและการคิดอ่ะเรามีความสามารถในการทำสิ่งที่เป็นเคยเป็นไม่ได้อ่ะเป็นไม่ได้
ให้มันแบบมันเจิดด้วยตัวเองไม่ต้องมันนั่งกรอบตลอดเวลามึงต้องทำอันนี้มึงทำอันนี้ไง
ถูกต้อง ใช่ ใช่
เฮ้ยเพิ่งรู้เนี่ย Google Map ผมขอบคุณพนักงานที่ทำ 20% นั้นเออ team member โอ้ขอโทษขอโทษขอบคุณ
สุดยอด เฮ้ย team member
team member นะครับผมคุณเปลี่ยนชีวิตผม